สวัสดีครับช่องภูผาเมยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอนะครับคลิปก่อนนะครับ เรานำแก้วกระดาษมาทำเป็นที่เพาะกล้าพืชผักนะครับ อย่าลืมนะครับ เจาะรูข้างล่างนะครับ วันนี้เราจะมาเพาะกะหล่ำปลีนะครับ เราร่อนดินนะครับ ปุ๋ยมะพร้าวแกลบดำดินและก็ปุ๋ยหมักบางส่วนนะครับ ให้เข้ากันให้มีความร่วนสุยนะครับ แล้วก็นำเมล็ดกะหล่ำปลีนะครับ เม็ดเล็กๆมาหยอดลงนะครับ เป็นแก้วละนะครับ แก้วละ 2-3 เมล็ดเพื่อกัน การจะ เพาะเกิดหรือไม่เกิดนะครับ เราค่อยถอนออกก็ได้หรือไปปลูกอีกก็ได้กลบนะครับ ดินนิดหน่อยแล้วก็พ่นด้วยน้ำนะครับ เอาไว้ในที่ร่มนะครับพ่นน้ำหนึ่งครั้งไว้ในที่ร่มนะครับ พ่นน้ำนะครับ ให้ชุ่มเลยนะครับ ถ้าหากคลิปของเรานะครับมีประโยชน์ก็ช่วยติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ